โห
เดี๋ยวนี้พระแบบนี้ไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะเป็นพระที่หายากมากอะ
สุดจริงสุดจริง
ถ้าสีพิกุลน่ะเราจะตีเป็นเขาตีเป็นกุใหม่ใช่ไหม
อ่า
แต่ผมมองงานก็ไม่ซึ้ง
ใช่
ถ้าเกิดว่าแบบเนี้ย
ซึ้ง
ถ้าพระคงเนื้อแบบเนี้ย ถ้าเกิดว่าเป็นโซนเนื้อที่แพง ผมมีความเชื่อว่าถ้ำเสือเนี่ยสร้างพร้อมกับยุคทวารวดีนะ
โอ้โห
กล่องนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์
แจ่มจริง
กล่องนี้ยอดนิยมทั้งหมดครับ
เท่าไหร่ครับพี่ตรงนี้
พระเต็มกล่อง
โอ้โห
พระเต็มกล่อง นะครับเหมาะสำหรับ แต่ ก่อนจะให้กล่องนี้ขอดาวคนละนิดคนละหน่อยอีก100 ดวงได้ไหม ขอ 51,000
51,000 พี่ๆท่านใดรับพิมพ์ปิดแล้วตามด้วย51,000 ครับ
โอ้โห พระสกุลลำพูนมันองค์สององค์ก็เลยแล้วนะราคาเนี่ย
โอ้
ประกันแท้ทุกองค์ครับ
สมเด็จสององค์บนถึงยุคใช่ไหมครับอาจารย์แบ่งเมื่อไหร่
ถึงยุคครับถึงยุคครับ
สักครู่นะครับพี่ชายเดี๋ยว
ค่อยๆไปค่อยๆไป
ค่อยๆไปทีละสเต็ปครับ
ถ้าพี่ไม่ได้ไปไหนก็อยู่ตรงนี้
พระเยิ้มพระลือลือหน้ายักษ์ โอ้หลากหลายความคิดเห็น
ดูโพ
พระรอดพระรอดหลวงพระบางพระเปิม
โอ้สุดยอดครับพี่องค์
นี่
อุ้ย
ผมชอบแบบนี้นะพี่โอคุณ
โอ้โหเนื้อ
ไอ้ที่แบบสีพิกุลน่ะ ยังเข้าใจยาก
ใช่ โอ้ยอย่างนี้ทันแน่ถึงแน่ โอ้โห
เดี๋ยวนี้พระแบบนี้ไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะเป็นพระที่หายากมากอะ
สุดจริงสุดจริง
ถ้าสีพิกุลน่ะเราจะตีเป็นเขาตีเป็นกุใหม่ใช่ไหมแต่ผมมองงานก็ไม่ซึ้ง
ใช่
ถ้าเกิดว่าแบบเนี้ย
ซึ้ง
ถ้าพระคงเนื้อแบบเนี้ย ซึ้งล่ะ
เหมาะสมกับนายใหญ่นายโต โอ้โหสุดจริงพี่องค์นี้ พระรอดพระคงพระเลี่ยง พระหิริพุนชัย
ใช่
สุดยอดครับพี่แขกนี่แหละคือนักสะสมตัวจริงต่อไปพี่แขกจะเป็นนักสะสมแนวหน้า โอ้โหดูง่ายวิธีเปิ้ลเอ
ผมชอบเนื้อโซนนี้
รอแบ่งต่อจากพี่แขกเลยครับสุดๆจริง
โอ้เนื้อก็เหมือนพระโคอันนี้เลยครับพระโคคงอะ
ก็เหมือนพระคง
อ่า
ผมชอบเนื้อโซนนี้ โซนพิกุลน่ะ ที่เขาเรียกกูใหม่ยังไม่ซึ้ง
อันนี้สุด
ผมชอบแบบนี้ซึ้งคือหยิบมาแล้วแท้เข้าใจง่าย
ใช่ แท้ตาเป้าพระลบพระล้อนหลวง โอ้ my god
โอ้นี่หายากแพงแล้ว
ปี๊ดเลยอ่ะ
มีองค์เดียวดูพระคงได้เลย
ปี๊ดเลย ดูง่ายจริง
นะถ้าเนื้อแบบนี้คือหยิบมาถ้าพระคงเนื้อนี่ก็เข้าใจง่าย
ดูง่ายมากเนื้อผ่านเขียวครับเหลือง เนื้อโป่งเหลืองครับ
ไม่ใช่โพงเหลืองนั้นสมเด็จอย่าเอามาตีกันพี่
พี่เนะ
เรียกพระเปิมข่าวอะ
ใจเย็นครับพี่โอ้โห
เราผมไม่ได้เจอพระ
เป็นดินเป็นดิน
เนี่ย ไม่ได้เจอพระเปิมแบบสวยๆแบบนี้มานานมากๆแล้วนะ
หลักเก่าใช่ครับพี่
แล้วพอหยิบมาโป๊ะเนี่ยดูศิลปะของหน้ากลม การวางแขนวางโพวางขา
พระเปิมแบบสวยแชมป์ขายองค์เป็นล้าน
แบบนี้คือเข้าใจง่ายพลิกหน้าพลิกหลังนี่รู้เลยถ้าเจอพระคงเนื้อนี้ก็เข้าใจง่ายเช่นกัน
มีสังกระจายที่แพงที่สุดในจังหวัดนครปฐมด้วยโอ้โห
ขอบคุณครับนี่
สุดยอดครับ มีกุมหาวันกุจามเทวีองค์นี้กุดอนแก้ว
สุดยอดแล้วก็อันนี้ สังกระจายพ่อพูนน้ำใหม่ปิ่นเกลียว มีแบบหลังเรียบและหลังยัน สังกระจายที่แพงที่สุดของจังหวัดนครปฐม
พระเปิมองค์เดียวก็50,000 กว่าแล้วที่เหลือแถมหมดครับอาจารย์ โอ้สุดจริง
โหย อย่างหนึ่งที่เรา พี่นัทดูอยู่ไหมเนี่ย
พระท่านสะสม พระท่านน่าสะสมเก่งจริงคนมอนศรัทธาพระท่านไว้ไม่จนไม่อดไม่อยากเจริญก้าวหน้า ใช้ได้ทุกรุ่นไม่จำเป็นต้องแพงขอให้ท่านสร้างพอครับ
ครับ
พี่
เพราะเงินรุ่นสุดท้าย
อะไรเนี่ย อ๋อ
พี่ตี
พี่ตี
<laughs>
หนูก็ว่าคุณพี่ตีนะครับสวัสดีครับพี่ตี
นี่เพราะเงินรุ่นสุดท้าย
โอ้โห
เหรียญโกเพราะเงิน
ตายพี่ ชุดนี้ โอ้โห โกเล็กด้วย
ทำน่าอร่อยว่ะ
ค่อยเจอนะ
อาสนะลอย
โอ้โหนั่นเรานิยม
คนเก็บหมดเลยคนเก็บหมด
นิยม นี่แล้วก็เป็นบล็อกงานลงกระสาบเห็นไหมหูเล็กๆโลจอเล็กๆแล้วสวย
เอาเงิน 3 เหรียญก็20,000แล้วนานๆทีจะเห็น
เอาสิเอาครบไปเลย
อุ้ย โอ้โห
คุ้มไหม
คุ้มมีชุดนี้คุ้มจริง
อันนี้เนื้อนวะด้วย
โลกันไผ่09โอ้โห
โอ้โหเพราะเงิน4 เหรียญ
รุ่นสุดท้ายสวยขอครับเพราะเงิน แต่ละองค์
นี่
09
09
ใช่ไหม
ใช่
โอ้โห เดี๋ยวนะ
แล้วก็ ที่พีคสุดคือเหรียญนี้แหละครับ
โอ้โหเหรียญผิวแบบนี้หายากเลยไม่เจอแล้วผิวไฟขึ้นเงี้ย
โอ้ย พระบ้านเกิดผมเลย
เนี่ยนะพี่
ท่านจารย์กระหม่อมให้ผม เด็กๆผมวิ่งเล่นอยู่ในใต้กุฏิท่าน
โอ้โหพระวันเลยครับ
พระวันวัดดอนคา
โอ้สุดยอด
เหรียญปี06หายากท่านจะนั่งสมาธิบนหลังควายบนหลังไอโพวันละ2 ชั่วโมง
อืม
นะครับ
สุด
ก็อาจงอ่ะ มาไหว้ท่านท่านบอกไม่ต้องกลับหรอก
อืม
ไม่ต้องกลับ นะให้นอนอยู่ที่บ้านที่ดอนคา
อืม
ไม่ต้องกลับไปโรงงานทางกระเป๋าที่กรุงเทพหรอก
อืม
รู้บอกไม่ได้มีธุระต้องกลับไป โดนรถทุกอาหารทะเล นะเฉี่ยวตกข้างทางเกือบตาย
โอ้โห
แต่ที่รอดตายมาได้อะเพราะพอยืนยันจะกลับอ่ะท่านก็ให้ ฉันจะมีตะกรุดแต่ไม่โอสายสิญจน์แล้วก็มีตะกรุดดอกหนึ่งสายสิญจน์ถักด้วยมือแล้วก็
อืม
อืม
มีตะกรุดดอกหนึ่ง
โอ้สุดจริง
อาจงนั่งสมาธิอยู่เนี่ย นะในสมาธิเนี่ยปรากฏเป็นรูปอสูรกายเข้ามาจะทำร้าย
อืม
รูปอาจารย์วันเนี่ยลอยขึ้นมา
โอ้โห สุดจริง อาจารย์วันดอนคาเก่งสุดๆครับอาจารย์หลวงพ่อวันวัดดอนคาวันนี้อารมณ์ดีครับส่งพระตัวผลออกมาแท้
ตรวจผลออกมาแท้ครับ
เหรียญคล้ายพ่อเงิน ตอนนี้หอมรุ่นแรกเลยครับ คุณอาแขกเซ็ตจุดเซฟรอเลยครับชุดนี้
พอทำมาที่เงินอีกใช่ไหม
โอ้คล้ายจะบินวัดแก้ว
โอ้ยสุด
ด้วย อ่ะชุดนี้ขอคอมเมนต์หน่อยครับว่าอย่างไรบ้าง
คุ้มค่าที่สุดแล้วครับโอ้โห
ชุดนี้ก็ต้องมีนี่ก็มี30,000อ่ะ
ใช่สบายสบายพี่ ชุดนี้แสนก็ไม่แพงอาจารย์
เฉพาะเหรียญว่าเงินเนี่ยนะ คือให้เป็นพระแท้ยอดนิยม หยิบมาไม่ได้แบบว่า เขาเรียกอะไรเป็นพระเน้นๆอ่ะ พระยอดนิยมพระเน้นๆพระที่เล่นหากันแล้ว
ขอตัด09บางขุนพรหมได้ไหมครับ
นะ
เอาอีกครับชุดเหมากำลังมันชุดเหมามันจัดเลยครับ2วันนี้ ส่งพระตัวต้องทำยังไง
ก็เข้าแอป SK Check ครับ นะครับ พี่มานะชัย เอาจริงๆจากใจนะ ใครก็ปิดได้แต่ใจอ่ะอยากให้พี่มานะชัยปิดเพราะว่าพี่ส่องพระสองกล่องเนี้ยมันเป็นกล่องที่ผมเตรียมไว้สอนอยู่แล้วด้วย กล่องนี้ เท่ากัน 51,000
51,000ครับเท่ากัน ปิดแล้วตามด้วย51,000ครับพี่
นะศึกษาแล้วเนี่ยนะผมบอกเลยนะ เอากลับมาให้ผมให้คนอื่นศึกษาต่อได้
ปิด51,000พี่แขกอนุชิตครับ
อ่ะคราวนี้พี่แขกกับพี่มานะชัยเนี่ยจะศึกษาคนละสายเลย นะครับอันนี้เป็นพระเนื้อตะกั่ว เนื้อชิน พี่โอคุณไปนั่งดูกันคืออันนี้แน่ๆสตาร์ทที่10,000ก่อน ปู่บุญ วัดกลางบางแก้ว เมกะพัทปู่บุญ วัดกามาแก้ว องค์นี้ อยากให้เข้าใจนะครับองค์นี้ที่ไหน อ่ะใครตอบถูก องค์นี้คือหลวงพ่อปานวัดคลองด่านครับ อยากแบ่งวิธีสองขอบคุณครับพี่มานะชัย องค์นี้คือหลวงพ่อปานวัดคลองด่าน นะเสือหลายสิบล้าน นะอันนี้เป็นเนื้อตะกั่วพิมพ์เดียวกับเนื้อดินจันลอยของท่าน
สุดจริง คุ้มมากๆครับถ้าแบ่งเกินแสนแน่นอนพ่อปานโอ้โห
อันนี้ประเมินค่าไม่ได้เลย
พ่อปานพ่อปาน
ใช่ครับพี่สำเนียงพ่อปานไหมพ่อปานของด่านครับ นี่
พ่อปานครับพิมพ์นี้ผมแขวนอยู่ สุดยอดครับพี่สวัสดีครับพี่กัน
โอ้
ดูตะกั่วแต่ละองค์
ที่พระในตำนานทั้งคาบเลยเนี่ย
ทั้งหมดครับ
ยินดีด้วยครับพี่แขกพี่มานะชัยเก่ามากขู่เหนือ
เอาที่รู้ที่ไปก่อน นี่เอาที่รู้ที่ไปก่อน เป็นไงครับดูประหลอด นะฮะ สังวราชุ่ม เป็นพิมพ์หายาก นี่ สังวราชุ่มเจอแต่พิมพ์สมประตูใช่ไหมเจออันนั้น100 องค์ยังไม่เจอพิมพ์นี้องค์หนึ่งเลยครับ แล้วเป็นพิมพ์พิเศษที่ นะฮะ สวยสมบูรณ์ ผมเอาว่า
ท่านจำในบล็อกแน่ๆโอ้โห
นี่ 50,000เนี่ย3 องค์เนี่ยผ่านแล้ว นะครับ อันนี้จะเป็นยุคหลังปู่สุขนะ เห็นไหมถ้าเป็นยุคปู่สุขต้องเนื้อแบบนี้ เห็นไหมอันนี้ยุคหลังหลวงปู่สุขเอาไปเทียบเนื้อได้ แบบนี้จะอยู่ในช่วงอะไรนะ มหาเมา นี่สังวราชุ่ม สังวราชุ่ม
สะสมของแบบนี้ไม่มีวันลดคุณค่า
อันนั้นพระที่อยู่ที่หลังยันเต่า
โอ้นี่ คุยเพลินนะพี่โอคุณได้พระชุดเนี้ย นะครับใครมีพระชุดเนี้ยคุยเพลินเลย นะฮะ ปิดตาลายกระหนกข้างองค์นี้ นะฮะ
อื้อหือนะฮะ
ครับ นี่ก็สังวราชุ่มวัดพับ
เนื้อยังกับประภามณฑลปูสุก
นี่ดูสังวราชุ่มพิมพ์พิเศษ
อื้อหือ
ท่านมีน้ำเต้ากันไฟอันโด่งดัง แล้วสังวราชุ่มทุกพิมพ์พิเศษหมด นะฮะก็ปีใหม่ปีนี้ให้คนได้รู้จักพระเครื่องกันแบบ เยอะๆ ให้คนได้รู้จักพระเครื่องกันแบบเยอะๆ
อื้อหือ ชุดเก็บพี่โอ๊ตแน่เลย
เนี่ยผมชอบสังวราชุ่มเขามากเลยนะ ต้องเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดอ่ะ
โอ้โห แบ่งอีกครับอาจารย์ชุดเหมาแบบนี้คุ้ม
นี่ตะกั่ว100 ปี โอ้พอหยิบตะกั่ว100 ปีขึ้นมา คือได้ของมีความสุขอะกำไรขาดทุนอะ ไม่ค่อยอยู่ในหัวของนักสะสม แล้วพระแบบนี้เป็นพระที่หาองค์ที่สองไม่ค่อยเจอยากชุดบนเนี่ยเกินละ ชุดล่างนี่ เนี่ยดูอย่างปิดตา แบบเนี้ย จะเจอไหมไม่เจอหรอก นะครับ อันเนี้ยเป็นปู่สุขนะพี่โอคุณ ลักษณะการแกะพิมพ์เดียวกับแจกแม่ครัว ดูง่ายทุกองค์
ดูง่ายทุกองค์เลยครับเนื้อความเก่าเดียวกับปูสุก
พระที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนครับพี่สุวรรณนี่แหละครับ ชุดเก็บชุดสะสม ก็ วันนี้อยู่กับพี่แขก
เก็บมานานนะเก็บมานานมาก
อาจจะบอกเก็บมานานมากๆ ได้ส่องดูเนื้อตะกั่วโบราณโบราณ
กล้องต่อไปต้องมาแล้วโอ้ยสุดจริงพี่
วันนี้ ออกไปไหน ไกลไม่ได้เลย พอดิดปากสะ พายขาวๆช่างถ่ายภาพมายังอย่าลืมให้ถ่ายสมเด็จตรงนั้นก่อนนะ สมเด็จครุฑอะ ดูง่ายไหมครับ คนยกนิ้วมาเต็มเลยกับพระชุดนี้ อ้าวขอ นะครับ คอมเมนต์ กดโอเคจากผู้ที่ได้ชุดนี้ก่อน คือพี่แขกครับ โอ้สังวราชุ่ม3องค์พ่อปานคลองด่านเนี่ยไปเลี่ยมทอง นะหรือตัดตลับแขวนได้เลย
สายเข้าอ้อพี่โอคุณ
ครับ นี่พิมพ์เดียวแบบนี้มีเนื้อดินด้วยนะครับ อ่ะขอโอเคแคปหน้าจอไว้ด้วยครับ
โอเคโอเคโอเคชอบมากขอบคุณครับอาจารย์โอ๊ตพี่แขก ชุดนี้คู่บุญบารมีพาเรียกเจ้าของปิตาหลวงพ่อดิษองค์หลายหมื่น
อ่ะเดี๋ยวดูอะไรที่แบบให้ไปได้ อันนี้ที่ไหนครับ
องค์นี้ที่ไหนครับพี่ ถ้ำเสือ
เนี่ย เป็นผู้ดูแลมรดกครับ
ถ้ำเสือ องค์นี้เป็นพระถ้ำเสือครับพระถ้ำเสือพี่โอคุณ หลวงพ่อปานสวยจริงครับพี่วัชระกร
แล้วไม่เจอเขี้ยวเสือยังเจอเยอะกว่า
ใช่
นะครับ อ้าว พระถ้ำเสือ ที่สุดของพระกุแดนสยาม ซึ่งก็ต้องกราบเรียนว่า
ใช่ครับพี่โอ
เนี่ยถ้ำเสือครับ ก็ต้องกราบเรียนว่าพระแบบนี้มีความยอดนิยมสูงกว่าบ้านกลางนะครับ ถ้ำเสือเนี่ยความนิยมสูงกว่าบ้านกลาง
องค์เดียวเที่ยวทั่วไทยครับพระกุถ้ำเสือ
แต่ไหนแต่ไรถ้าบอกว่าพระกุอันดับหนึ่งเมืองสุพรรณเนี่ย ก็ยังต้องยกให้ถ้ำเสือ
ใช่
นะฮะแต่ถ้าว่าถ้ำเสือเนี่ย ถ้าเป็นกุเก่าที่เนื้อยุคเดียวกับทวารวดีแบบเนี้ย หมดไปก่อนหน้านั้นละ ก็จะมีมาเจอทีหลังเจอหลายกุนะครับ พี่โอคุณ มาพี่โอคุณเนี่ยรู้อยู่แล้วจะบรรยายให้ได้หมด กุเขาหลวงอำเภออู่ทอง คือกุที่นิยมที่สุดเนื้อก็จะเป็นเนื้อเดียวกับ สังกระจายยุคทวารวดี
ตอนที่เล่นผงสุพรรณทำเสือหมดไปแล้วครับกรุเดิมๆ
นะครับ
โอ้โห ไม่ได้เห็นนานมากแล้วครับแบบนี้กูเขาหลวงอู่ทองทำเสือครับพี่วงพันธ์ถูกต้องครับ
ก็ต้องให้พี่ๆเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าเป็นโซนเนื้อที่แพง ผมมีความเชื่อว่าถ้ำเสือเนี่ยสร้างพร้อมกับยุคทวารวดีนะ
เนี่ย
สร้างพร้อมกับสังกัจจายพระแท่น ยุคทวา
โอเค
ถ้ำเสือไปหาประสบการณ์ของท่านลงวิทย์
ประมูลครับ2 นาที
ครับ
มีกุเขาหลวงเขาพระเจ้าเขาดีสลักและอีกเกือบ30กุครับ
ใช่ นะ นี่แต่ถ้าเป็นพิมพ์กุเขาหลวงแบบนี้ก็จะนิยมที่สุด
โอ้โหสวย
สวยไหม
เนื้อธาราวดีเลยพระตำนานแล้วครับพระทำเสือ
นั่นแหละครับสาเหตุที่เขานะเล่นถ้ำเสือกันแพงเพราะว่าถ้ำเสือเก่ากว่าขุนแผน
โอ้โหเก่าจริงพี่
เพราะว่าถ้ำเสือเก่ากว่าขุนแผน
แบ่งครับอาจารย์ทำเสือได้ครับพี่แบ่งแน่นอนวันนี้โอ้โห
นี่แล้ว
ไม่ได้เห็นอาจารย์แบ่งนานแล้ว
ถ้ำเสือนะเจอแต่แบบครึ่งองค์
ใช่
กระเทาะ เพราะอะไรเพราะเต็มองค์เนี่ยคนเก็บไปจนหมด
ใช่ครับพระถ้ำเสือสร้างในยุคธาราวดีแน่นอนชัดเจนครับเสียรุ่นเก่าๆรู้กันทุกคนว่าพระกูทำเสือสร้างในยุคธาราวดี
พระกู่ถ้ำเสือจึงมีมูลค่าสูงด้วยความเก่ากว่าเขา
สวยนะ พิมพ์กำลังน้าแขวนเลยพี่ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินกำลังดีเลย
คือประเด็นคือสมบูรณ์แบงค์ถ้าไม่สมบูรณ์นี่ แล้วก็
ใหญ่เจอจะหักหมดอ่ะ
ส่วนใหญ่คือยิ่งในตอนนี้เราไม่เจอสวยแล้วเพราะสวยหมดไปแล้ว หมดไปได้10 กว่าปีที่แล้วแล้วครับตั้งแต่ผมเริ่มเล่นพระถ้ำเสือนี่ก็เป็นของที่ราคาแพงหลักแสน บ้านกลาง10 องค์แรกถ้ำเสือองค์หนึ่งไม่ได้จริงไหมพี่โอคุณ
จริง
นะพวกพายคู่ตัดเนี่ย10 องค์ยังแลกถ้ำเสือองค์ไม่ได้
ใส่ราคากันได้เลยครับ สวัสดีพี่มานพครับพระทำเสือเล่นหลักแสนมานานแล้ว
2 นาทีครับ
2 นาทีครับพี่เปิดแรกมาเวลาเดินจ้า
วันนี้นะพระสุดยอดขอบคุณครับนะ คือต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เข้าวงการพระเครื่องอ่ะ ไม่ได้เห็นพระแบบนี้เลยไม่รู้จักพระที่ เป็นสุดยอดของวงการพระจริงๆ
มาแล้วครับเปิดแรก 30,000 บาทเวลาเดินแล้วมาที่ 30,000 บาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้ว
ผมจึงมีหน้าที่ต้องเอาพระเครื่องแบบนี้ มาให้เพื่อนๆได้รู้จักว่า นะครับพระที่เป็นความต้องการของวงการคือคนที่เขา เขามีตังค์หรือว่าเป็นเศรษฐีเข้ามาสะสมพระเขาไม่ได้สะสมหวังขาย เขาไม่ได้สะสมพระใหม่เอาง่ายๆเขา แสวงหาอยากได้ของที่เป็นสุดยอดของวงการ แล้วของที่เป็นสุดยอดของวงการเวลาเปลี่ยนมือกันเป็นราคาใหม่จริงมูลค่าสูงมาก นะเพราะก็เรียกว่าก็ของเก่าไม่มีแล้วจึงไม่มีราคากลางถ้าจะมีใครยอมเปลี่ยนมือกันในตอนนี้ ถ้าใครมีโอกาสได้เห็นสังกระจาย นะเขางูสังกระจายพระแท่นยุคทวารวดี ก็เนื้อจะเป็นแบบนี้เก่ากว่าบ้านกลาง
อยู่ที่ 40,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาเกี่ยวกับพระราคาที่เท่าไหร่นะทองก็จะ 20,000 แล้วจ้ะ ถ้าพระ 20,000 กว่าบาท ยังถูกกว่าพ่อกวย นะยังถูกกว่าพ่อโหน่งเลย
มาที่ 43,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 43,000 บาทมาที่ 45,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 45,000 บาทมาที่ 47,000 บาท
โอ้
มาที่
ย
47,000 บาทครับราคาสุดท้าย
นอนไม่หลับแน่ผม
อยู่ที่ 47,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 48,000 บาทครับ
ครับพระ
หลักแสนมาหลายสิบปีแล้ว
คือเจอแต่เก๊ไม่เจอแท้หรอกครับ
อยู่ที่ 48,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ใส่กันไปได้เลยไม่รู้จะเจอองค์ที่สองเมื่อไหร่ครับ
มาที่ 50,000 บาทมาที่โอ้พี่ มาที่ 53,000 บาทมาที่ 55,000 บาทมาที่ 55,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 58,000 บาทแสนยังไม่แพงอยู่ที่ 55,000 บาทมาที่ 58,000 บาทที่พี่ณัฐวุฒิครับ
ไม่รู้จะเจอองค์ที่สองเมื่อไหร่ครับ
อยู่ที่ 58,000ที่พี่ณัฐวุฒิครับราคาสุดท้าย อยู่ที่ 58,000นะครับ55ไม่ทันนะพี่ปิด
โดนฮะโดนโอ้48ไม่ใช่58พี่วงพันธ์น่ะ48ถ้าเป็น586นี่เรียบร้อยเลย
ปิดไปที่พี่ณัฐวุฒินะครับ 58,000 บาท ทวน
เชื่อไหมพี่วงพันธ์น่ะใส่ทันด้วยนะแต่เป็น
ใช่
486ถ้าเป็น586เรียบร้อย
โอ้โห คือคักมากพี่โอ้โหเป็นพี่ณัฐวุฒิได้นะครับรายการนี้ 58,000 บาท ทวน
ผมพี่วงพันธ์ผมเชื่อนะว่าในใจพี่วงพันธ์น่ะตั้งใจใส่586ถูกป่ะ
ใช่
แต่ตัวเลขเนี่ยไปกดใกล้ๆกันไปกดตัวเลข4เป็น486หลวงพ่อครับแล้วทำไมพอเวลาประมูลไปแล้วหลวงพ่อขึ้นกล้องจังล่ะครับ
พอปานของด้านแบงเธอโอ้โห
แขวนแบบนี้มีแต่คนมาจีบ เนื้ออย่างนี้เข้าใจง่ายไหมครับแล้วองค์นี้สมบูรณ์คุณสอน แล้วองค์นี้สมบูรณ์ครับ
ขอบพระคุณมากครับพี่ณัฐวุฒิ
คนเดียวเลือกพระเลือกคนเลยนะเพราะตัวเลขสุดท้ายคือ486ของพี่วงพันธ์
ใช่
ถ้าเป็น586นี่โดนเฉือน600เลยอ่ะ